ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2065 9 บทเพลงและ 3 สัญญาณที่สมบูรณ์ ด้วยการก้าวครั้งนี้ความโกรธเกรี้ยวของหวังหลินประตูออกมาผ่านเท้าขวาและกระหน่ำเข้าใส่โลกวินาทีนี้เองหวังหลินบรรลุระดับที่มีอาจจินตนาการถึงขณะที่เขาย่ำไปบนสวรรค์ ทั้งโลกคล้ายอยู่ใต้ฝ่าเท้าทุกชีวิตต้องอยู่ใต้ฝ่าเท้าไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์อันใดทุกอย่างต้องถูกทำลายด้วยการเหยียบย่ำครั้งนี้ รอยแตกร้าวจำนวนมากปรากฏขึ้นในท้องฟ้าและกลายเป็นเศษเสี้ยวแตกกระจายนับไม่ถ้วนจนทำให้ท้องฟ้าหายไป ท้องฟ้าพังทลาย เพียงเท้าขวาหวังหลินเหยียบลงไปและเงยหน้าขึ้นมาพื้นดินจึงแตกสลาย ดวงตะวันและดวงจันทร์หายไปแม่น้ำและท้องทะเลจางหายท้องฟ้าและพื้นดินที่สร้างจากพิภพโบราณล้วนพังทลาย กุ้ยเต้าร่างสั่นเทาและกระอักโลหิตเขาเซถอยหลังไป109ก่อนจะหยุดลงได้ใบหน้าซีดเผือดเป็นครั้งแรก ขั้นย่ำสวรรค์นี่มันขั้นย่ำสวรรค์ที่สมบูรณ์เขามองหวังหลินด้วยความตกตะลึงราวกับพลังอันน่าหวาดกลัวกำลังตื่นขึ้น เพียงหวังหลินยืนอยู่ตรงนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนเป็นภาพมายาเขาหลับตาอยู่นานก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นความโศกเศร้ายังคงเหลืออยู่สายตามองท้องฟ้าอยู่นาน ผ่านไปหนึ่งก้านธูปกุ้ยเต้ามองหวังหลินด้วยสายตาอันซับซ้อนและเอ่ยถามขึ้นเจ้าข้ามผ่านสะพานแห่งใด สะพานที่7จากนั้นข้าก้มเหลวในสะพานที่8หวังหลินหลับตาลงราวกับต้องการเก็บความเศร้าเอาไว้ สะพานที่7กุ้ยเต้ายิ้มอย่างขมขื่นและมองหวังหลินอย่างล้ำลึกเห็นได้ชัดว่าในการก้าวครั้งนั้นเขาสัมผัสได้ถึงเจตนาแห่งการย่ำสวรรค์ซึ่งเจตนานี้แสดงออกถึงศรัทธาขั้นสูงสุด ด้วยระดับบ่มเพาะในปัจจุบันของหวังหลินจึงไม่สามารถใช้ก้าวนั้นได้ บางทีข้าอาจจะไม่สามารถทำให้เจ้าอยู่ต่อได้จริงๆกุ้ยเต้าสูดหายใจลึกสายตาที่ซับซ้อนพลันเปลี่ยนไปเป็นความมุ่งมั่นแต่ข้าไม่ยอมล้มเลิกแบบนี้ข้าใช้ทั้งชีวิตเพื่อศึกษาพิภพหนึ่งเต๋า ข้าเรียกมันว่าพิภพหนึ่งเต๋าเพราะมันสร้างขึ้นจากความศรัทธาของข้าในเผ่าโบราณข้าอาจไม่แข็งแกร่งเท่าบรรพชนโบราณแต่ศรัทธาของข้าแตกต่างจากเขา เขาศรัทธาว่าสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นโลกได้และเพราะศรัทธานี้ข้าจึงไม่สามารถทิ้งเผ่าโบราณไปได้บางทีในความคิดของบรรพชนโบราณแผ่นดินของเหล่าเทพไม่ใช่แผ่นดินที่สร้างขึ้นจากเขาแต่เป็นที่ที่เขาเกลียดชัง ศรัทธาของข้าคือการเชื่อว่าท้องฟ้าไม่สามารถปิดบังดวงตาข้าได้พื้นดินนั้นไม่สามารถหยุดยั้งร่างกายของข้าได้ดวงตะวันและดวงจันทร์คู่นั้นและทั่วทั้งแผ่นดินเสี้ยนดาราไม่สามารถหยุดยั้งหัวใจข้าได้ ด้วยพิภพหนึ่งเต๋าหัวใจข้าคือเต๋าเต๋าของข้าเหยียบย่ำสวรรค์สวรรค์กลายเป็นบันไดให้ปีนขึ้นไปข้าเหยียบย่ำสวรรค์เพื่อเห็นความจริงหลังจากกุ้ยเต้าพูดออกมาเขาสะบัดแขนใส่ท้องฟ้า ท้องฟ้าสั่นสะเทือนวังวนยักษ์หุ้มเทลำเทอันกว้างใหญ่ราวกับจุดจบของโลกกุ้ยเต้าชี้นิ้วไปที่หวังหลิน เจ้าคือสวรรค์เสียงกุ้ยเต้าดังกึกก้องดุจสายฟ้าและส่งพลังแห่งศรัทธารุนแรงออกมาเพียงแค่ชี้ออกไปจึงมีระลอกคลื่นเกิดขึ้นรอบตัวหวังหลินหวังหลินรู้สึกถึงบางอย่างจึงมองขึ้นไปเห็นเท้าขนาดยักษ์ย้ายปรากฏออกมาจากวังวนและกำลังเหยียบมาที่เขา ผ่านมา200 ปีหวังหลินเผชิญกับวิกฤตความเป็นความตายอีกครั้งคนที่อยู่ระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นย่ำสวรรค์ช่างทรงพลังจนน่าตกตะลึงอยู่แล้วหวังหลินเข้าใจขั้นย่ำสวรรค์จากร่างที่เขาเห็นส่วนกุ้ยเต้าใช้ปัญญาอันหลักแหลมของตัวเองและพลังศรัทธาที่มีหลายปีเพื่อรู้แจ้งเต่าย่ำสวรรค์ของตนเอง สรรพสิ่งต้องการเหยียบย่ำสวรรค์สิ่งเหล่านั้นมิอาจสำเร็จโดยไร้ศรัทธาไร้เจตจำนงนี่คือสิ่งที่สลักเอาไว้เบื้องหน้าสะพานที่8และหวังหลินก็ได้เห็นตอนที่เขาเข้าไปในครั้งที่2ขณะนี้ขณะที่มองกุ้ยเต้าประโยคนี้จึงปรากฏขึ้นในใจหวังหลินพลันเข้าใจบางอย่างว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แม้แต่จิตวิญญาณทุกสิ่งล้วนมีเจตจำนงที่จะย่ำสวรรค์ เหมือนกับตอนที่เขาตอบคำถาม3คำถามของลี่เฉียนเหมยในโลกถ้ำโลกนั้นเป็นวงกลมและด้านนอกวงกลมก็เป็นวงกลมอีกวง มีเพียงไม่กี่คนที่พิเศษตั้งแต่เกิดสรรพสิ่งในโลกต่างก็ปรารถนาให้เป็นสิ่งพิเศษปรารถนาอิสระเพื่อที่จะไม่ถูกคนอื่นควบคุมกฎในโลกนี้คือวงกลมในโลกแห่งการบ่มเพาะผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อผู้แข็งแกร่งก็คือวงกลมและทั้งโลกใบนี้ก็คือกรงที่เหมือนวงกลม ท้องฟ้าที่สดใสและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาราก็เป็นวงกลมเช่นกัน ก้าวเดินออกจากวงกลมของเขาก้าวเดินออกจากวงกลมอีกวงจนกระทั่งเจ้าย่ำสวรรค์ก้าวไปท่ามกลางสรรพสิ่งจนไม่มีอะไรปิดบังสายตาเจ้าและไม่สับสนอีกต่อไปนี่คือความหมายที่แท้จริงของก้าวเดินสู่เส้นทางแห่งเต๋าที่แท้จริงที่ปรากฏในแผ่นจารึกเต๋า หวังหลินพึมพำพร้อมกับมองเท้าขนาดยักษ์ที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้าเขาค่อยๆเข้าใจค่อยๆเกิดความรู้แจ้ง ชีวิตและความตายเวรกรรมจริงเท็จ หากชีวิตและความตายเป็นเชือกชีวิตและความตายมากมายคงเชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเหล่าวงกลมมากมายเหล่านี้คงกลายเป็นตาข่ายและตาข่ายนั้นคงเป็นเวรกรรมตาข่ายเวรกรรมคงใช้จับตัวเองในสายธารแห่งการเกิดใหม่สายธารแห่งการเกิดใหม่มีจริงและเท็จมีเพียงดวงตาคู่เดียวที่สามารถมองเห็นความจริงเท็จจนสามารถโยนตาข่ายเพื่อไปค้นหาความจริงออกมาได้ หลังจากข้ารู้แจ้งแก่นแท้จริงเท็จในสำนักตงหลินเมื่อหลายร้อยปีก่อนข้าสัมผัสได้ถึงแก่นแท้งหานการกิไมแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้ายังไม่เข้าใจว่าการเกิดใหม่คืออะไร การเกิดใหม่คืออะไรเดิมทีข้าคิดว่ามันคือกฎที่ควบคุมชีวิตหลังความตายจนกระทั่งราชครูอาณาเขตเต๋าปรากฏตัวขึ้นมาไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรเขาได้เปิดเผยความจริงของการชุบชีวิตหวานเอ๋อข้าจำเป็นต้องใช้พลังแห่งการเกิดใหม่ในแดนเทพบรรพกาลณตอนนั้นข้าสงสัยว่าพลังแห่งการเกิดใหม่คืออะไรข้าคิดว่ามันคือกฎหนึ่งในโลกนี้ ในที่สุดข้าก็เข้าใจการเกิดใหม่คือสวรรค์ข้าจะใช้มือของข้าเพื่อโยนตายข่ายแห่งเวรกรรมออกไปสู่สวรรค์เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง นี่คือความหมายใช่หรือไม่ความคิดหวังหลินกำลังสั่นคลอนความคิดทั้งหมดนี้ปรากฏขึ้นในพริบตาและครอบครองจิตใจเขาทั้งหมด ตอนนี้หวังหลินเข้าใจแล้ว ภายในร่างกายมีก้อนควันอีกก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นข้างๆกับแก่นแท้นามธรรมทั้งสามก้อนควันนี้คือแก่นแท้แห่งการเกิดใหม่ที่เขารู้แจ้ง เป็นแบบนี้เองหวังหลินขบคิดพร้อมกับที่เท้าขนาดยักษ์ย้ายอยู่เหนือศีรษะตอนนี้มันห่างจากเขาอยู่เพียงพันฟุตทว่าจังหวะนั้นมีพลังที่มีเสียงแปลกประหลาดทะลวงเข้ามาและดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ มันคือเสียงแห่งสายลม นับว่าเป็นครั้งแรกของ9บทเพลงที่หลังจากปรากฏขึ้นมาเหล่าเพลงทั้ง9ก็ตามกันมาด้วยนั่นคือท้องฟ้าพื้นดินสายลมสายฟ้าก้อนเมฆสายฝนอวัยวะภายในร่างกายและในที่สุดก็โลหิต เสียงเพลงดังกึกก้องรุนแรงจากสวรรค์ดังออกมาจากร่างกายและจากโลกใบนี้ เท้าที่กำลังตกลงมาดูเหมือนเชื่องช้าลงไปเมื่ออยู่ใต้อิทธิพลของ9บทเพลงเสียงเพลงอัศจรรย์นี้กำลังดังกึกก้องไปทั่วโลกอย่างที่อธิบายไม่ได้ เพียง9บทเพลงกำลังดำเนินไปสัญญาณหนึ่งปรากฏขึ้นมาในท้องฟ้า ท้องฟ้าสีทองปฐพีสีดำ ราวกับเป็นภาพมายาแต่พวกมันปรากฏขึ้นเด่นชัดเบื้องหน้าหวังหลินจิตใจกุ้ยเต้าสั่นเทาที่เห็นสิ่งนี้ ต่อจากสัญญาณแรกจึงเป็นสายตาหวังหลินที่เผยแสงสีเงินแสงส่องประกายกว้างไกลและเป็นสัญญาณที่สอง9บทเพลง3สัญญาณที่ปรากฏขึ้นบนร่างหวังหลินตอนที่อยู่บนภูเขากุ้ยเต้านั้นไม่สมบูรณ์ขาดหายไป1สัญญาณและ1บทเพลง ภายในวังอาณาเขตเต่าพวกมันปรากฏขึ้นเป็นครั้งที่สองมี9บทเพลงแต่ขาดสัญญาณไป1ณตอนนี้ใจกลางทะเลกว้างใหญ่ภายใต้โลกหนึ่งเต๋าของมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้า9บทเพลง3สัญญาณได้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งที่3ทว่าครั้งที่3ยังมีแค่9บทเพลงและขาดสัญญาณที่3ไปราวกับมีบางอย่างหายไปและเหมือนเป็นชิ้นส่วนสำคัญ หวังหลินเงยศีรษะขึ้นมาสิ่งที่เขามองไม่ใช่ฝ่าเท้ายักย้ายที่เหมือนถูกหยุดห่างออกไปพันฟุตแต่สายตาเขามองทะลุวิชานี้ออกไปและมองไปยังความว่างเปล่าที่อยู่เหนือท้องฟ้า นาทีนั้นความคิดจึงกระจ่างชัดราวกับเข้าใจว่าทำอะไรหายไป ร่างอวตารมิติว่างจุติลงมาผสานกับข้าสิ่งที่เขาขาดหายไปคือการถือกำเนิดจากมิติว่างและได้รับการยอมรับจากมิติว่างเหมือนบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณ ภายในมิติว่างของแผ่นดินเซียนดาราซึ่งเต็มไปด้วยกฎมีก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งข้างในมีร่างที่นั่งอยู่ตรงนี้มาแล้วเกือบพันปี ตอนนี้เขาดูเหมือนได้ยินเสียงเรียกและลืมตาขึ้นมาดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้ารูปลักษณ์หน้าตาเหมือนหวังหลินไม่มีผิดเพี้ยนเขาคือร่างอวตารในมิติว่าง เพียงลืมตาขึ้นมาก้อนหินที่เขาอยู่พลันแตกกระจายไปทั่วทิศทางราวกับเศษเปลือกไข่ร่างนั้นยืนขึ้นและก้าวเท้าก่อนจะเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย บนแผ่นดินเซียนดาราในทะเลอันกว้างใหญ่ใกล้พายุเพียงเสียงของหวังหลินดังกึกก้องคนผู้หนึ่งก้าวเดินออกมาจากวังวนในท้องฟ้า คนผู้นี้ก้าวครั้งที่สามกุ้ยเต้ามองเขาก้าวเดินไปหาหวังหลินด้วยความตกตะลึงจากนั้นร่างกายทับซ้อนและผสานกัน วินาทีนี้เองหวังหลินจึงส่งเสียงคำรามใส่ท้องฟ้าเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์เสียงดังกึกก้องจนเกิดการเปลี่ยนแปลงประหลาดฟังดูเหมือนเสียงทารกกำลังร้องไห้ เสียงทารกร้องไห้ดังกึกก้องในท้องทะเลและเข้าสู่เผ่าโบราณแผ่กระจายไปยังเมืองหลวงทั้งสามอาณาเขตรูปปั้นบรรพชนโบราณทั้งสามแห่งเกิดรอยแตกร้าวขึ้นมา มันแผ่กระจายสู่เผ่าเทพเช่นกันและรูปปั้นบรรพชนเทพในเมืองหลวงเกิดรอยแตกร้าวเช่นกัน พลังอันไร้ขีดจำกัดระเบิดออกมาจากบนพื้นปฐพีของเผ่าโบราณและเปลี่ยนกลายเป็นร่างหนึ่งร่างนี้คือบรรพชนโบราณ ภายในเผ่าเทพพลังมหาศาลระเบิดออกมาจากพื้นดินควบแน่นกลายเป็นร่างที่สองร่างนี้คือบรรพชนเทพ ทั้งสองร่างนี้คนทั่วไปไม่อาจมองเห็นมีเพียงมหาชั้นฟ้าที่สัมผัสได้ ภายในท้องทะเลกว้างใหญ่ร่างที่สามพลันปรากฏขึ้นร่างนี้เหนือกว่าทั้งบรรพชนโบราณและบรรพชนเทพพลันพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า9บทเพลง3สัญญาณ สัญญาณที่3คือเสียงร้องทารกกุ้ยเต้าพึมพำกับตัวเอง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2066 ข้อตกลง ท้องฟ้าผืนดินสายลมสายฟ้าสายฝนก้อนเมฆอวัยวะภายในร่างกายและโลหิตต่างส่งเสียงเพลงดังสนั่นกึกก้อง3สัญญาณท้องฟ้าสีทองปฐพีสีดำเนตรสีเงินและเสียงทารกร้องไห้9บทเพลง3สัญญาณมีตำนานบอกกล่าวไว้หลายอย่างบนแผ่นดินเซียนดาราทว่าต้นสายปลายเหตุของตำนานทั้งหมดนั้นคือบรรพชนเทพหรือบรรพชนโบราณจะมีผู้สืบทอด ยามนี้ในเมืองหลวงของเผ่าเทพและเมืองหลวงทั้งสามของเผ่าโบราณรูปปั้นบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณเกิดรอยแตกร้าว ทางด้านใจกลางทะเลอันกว้างใหญ่มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเป็นพยานต่อตำนานที่กำลังปรากฏขึ้นตรงหน้าด้วยตัวเอง วินาทีนี้มีร่างปรากฏขึ้นเหนือเผ่าโบราณและส่งเสียงคำรามใส่ร่างยักษ์ย้ายอีกร่างที่ปรากฏขึ้นเหนือเผ่าเทพ ทั้งสองร่างดูเหมือนค้ำจุนสรวงสวรรค์แต่ท่ามกลางทั้งสองมีร่างที่สามปรากฏขึ้นมา ทันใดนั้นแสงส่องสว่างเต็มไปรอบโลกแห่งนี้ ร่างนั้นคือหวังหลิน ตัวตนที่สามนอกเหนือจากบรรพเทพและบรรพโบราณ หวังหลินยังคงหลับตาตอนที่ร่างอวตารในมิติว่างเข้าผสานกับเขาพลังที่ผสานด้วยพลังของเผ่าเทพและเผ่าโบราณซึ่ง100 ปีจะหมุนเวียนได้ครบหนึ่งรอบทันใดนั้นมันก็เร่งความเร็วขึ้นจนครบรอบสร้างเป็นพลังงานผสานขึ้นมา หวังหลินเข้าใจเล็กน้อยว่าเมื่อแก่นแท้นามธรรมของเขาสมบูรณ์พลังเทพและพลังโบราณจะผสานกันได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นในร่างเขาก็จะไม่ใช่พลังเทพหรือพลังโบราณอีกต่อไปแต่จะเป็นความแข็งแกร่งของตัวเอง ถึงตอนนั้นหวังหลินคงแข็งแกร่งพอที่จะโยนตาข่ายเวรกรรมเข้าไปในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่และค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ เขาไม่รู้ว่าต้องผ่านเวลาไปอีกนานแค่ไหนอาจจะชั่วนิรันดร์หรืออาจจะเพียงแค่พริบตา หวังหลินลืมตาขึ้นมามองขึ้นไปเห็นเท้ายักษ์ย้ายที่เกิดจากวิชาของกุ้ยเต้าดูเหมือนเท้ายักษ์ย้ายกำลังสูญเสียพลังอำนาจไปด้วยและหล่นลงมา เพียงอยู่ห่างจากหวังหลินไม่กี่ร้อยฟุตเขาถอนหายใจออกมาหลังจากผสานกับร่างอวตารในมิติว่างจนทำให้เกิดเป็น9บทเพลง3สัญญาณระดับบ่มเพาะของหวังหลินจึงได้เหนือกว่าทุกคนบนแผ่นดินเซียนดารา แม้บรรพชนเทพและบรรพชนโบราณอยู่ที่นี่เขาก็มีคุณสมบัติพอที่จะต่อสู้ด้วย ตั้งแต่นี้ต่อไปบนแผ่นดินเซียนดารานอกจากบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณในตำนานจะมีรอยประทับของหวังหลินเช่นกัน ในมุมมองของหวังหลินวิชาของกุ้ยเต้าตอนนี้เป็นแค่ชายขอบของขั้นย่ำสวรรค์เท่านั้นหวังหลินขบคิดเงียบๆและเมื่อเท้ายักย้ายอยู่ห่างเพียง100 ฟุตหวังหลินจึงชี้ออกไป เท้ายักย้ายสั่นเทาและพังทลายไปกลายเป็นเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนเบื้องหน้าหวังหลินพายุรุนแรงทำให้เหล่าเศษพวกนั้นหายไปจากโลกนี้หายไปต่อหน้าต่อตามหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้า กุ้ยเต้าครุ่นคิดอย่างเงียบงันใบหน้าแก่ชรายิ่งขึ้นเผยใบหน้าเหนื่อยล้าและโล่งอก ข้าหยุดเจ้าไม่ได้แต่ข้าหวังว่าในอีก300 ปีเมื่อแดนเทพบรรพกาลเปิดออกเจ้าจะเข้าประตูไปจากฝั่งเผ่าโบราณกุ้ยเต้ามองหวังหลินพลางคำนับฝ่ามือและโค้งตัว หวังหลินขบคิดสายตามองมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าและพยักหน้าให้ ขอบคุณกุ้ยเต้าลืมตาขึ้นมา จากนั้นสายหมอกห่อหุ้มร่างกายอีกครั้งจนปกคลุมร่างเขาอย่างสมบูรณ์สายหมอกปั่นป่วนและพาเขากลับไปยังเผ่าโบราณ หวังหลินมองไปยังจุดที่กุ้ยเต้าจากไปจนกระทั่งสายหมอกและเสียงดังสนั่นเบาบางลงเขาหันหน้ากลับมายังพายุและก้าวเข้าหา หลังจากผ่านพายุไปได้หวังหลินคงจะอยู่ที่ชายขอบเผ่าเทพและคงจะถึงเผ่าเทพในอีกไม่นาน การต่อสู้ครั้งนี้จบลงเมื่อทั้งสองแยกจากกันในการต่อสู้ครั้งนี้กุ้ยเต้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ดังนั้นตำแหน่งผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราจึงไม่ใช่กุ้ยเต้าอีกต่อไปแต่เป็นหวังหลิน อย่างไรก็ตามนอกจากเหล่ามหาชั้นฟ้าที่รีบมาแล้วไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากหวังหลินจากไปในวันที่ 12 มีลำแสงทั้งหมด7สายมาถึงทั้งสองฝั่งทะเลและเผยเป็นคนถึง7คน ทั้ง7คนนี้คือมหาชั้นฟ้าทั้ง7บนแผ่นดินเซียนดารา ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ถึงแม้จะอยู่คนละฝั่งก็ไม่ได้ต้องการต่อสู้กันพวกเขาแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณของตัวเองออกไปเพื่อสังเกตพื้นที่รอบๆและครุ่นคิด จิ๋วตี้และคนอื่นไม่ได้ข้ามผ่านทะเลออกไปแต่ถึงจะข้ามไปเผ่าเทพก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสัมผัสวิญญาณ ส่วนลวดหลับตาพอแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาร่างกายจึงสั่นไหวการต่อสู้ครั้งนี้ต้องสั่นสะเทือนสวนเป็นแน่แม้มันจะจบลงแล้วแต่การเปลี่ยนแปลงในกฎยังคงเหลืออยู่ สิ่งที่เหลืออยู่จากการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่เลือนหายไปอีกหลายร้อยปีซ่งเทียนพึมพำกับตัวเองเขายังสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าตกตะลึงและกฎที่ผันผวนจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นที่นี่ได้ ทางด้านมหาชั้นฟ้าอาณาเขตจวีผู้ลี้ลับเขาสวมหน้ากากปิดบังตัวตน ดังนั้นจึงบอกได้แค่ว่าเขาเป็นบุรุษเท่านั้นและดูมีแววตาตกตะลึง ใครกันที่ต่อสู้กับมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าแต่ไม่ว่าจะเป็นใครมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าต้องชนะแน่นอน หรือจะเป็นหวังหลินส่วนลั่วลืมตาด้วยความไม่มั่นใจเล็กน้อย ทางฝั่งเผ่าเทพมหาชั้นฟ้าทั้งสี่คนต่างก็ขบคิดอย่างเงียบๆพวกเขาถอนสัมผัสวิญญาณออกมาจินตนาการไม่ออกว่าเกิดการต่อสู้แบบใดขึ้นที่นี่เมื่อหลายวันก่อน ไม่น่าจะเป็นเขาได้เต้ายี่ขบคิด เขาต่อสู้กับกุ้ยเต้าและทิ้งสนามต่อสู้ที่น่าตกตะลึงขนาดนี้ไว้เบื้องหลังหากข้าเห็นการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตาตัวเองมันคงช่วยเพิ่มระดับบ่มเพาะได้อย่างมหาศาลจิ๋วตี้ถอนหายใจเขาสงสัยว่าใครกันที่ต่อสู้กับกุ้ยเต้าคนผู้นั้นหรือจะเป็นหวังหลิน วูเฟิงมองสนามต่อสู้ด้วยสีหน้าอันซับซ้อนกฎแห่งโลกที่นี่พังทลายและตกอยู่ในความปั่นป่วนอย่างสิ้นเชิงซึ่งเขาไม่ได้ประโยชน์อะไร ความจริงแล้วเหตุผลที่พวกเขามาที่นี่นอกจากความรู้สึกถึงตกตะลึงต่อการเปลี่ยนแปลงแห่งกฎแล้วอีกอย่างคือการมาเป็นพยานรู้เห็นการต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่เห็นได้ชัดว่าเรื่องหลังคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ส่วนมหาชั้นฟ้าชวงจือสองสาวน้อยได้ผสานกลายเป็นหญิงสาวงดงามไปนานแล้ว นางเงียบสนิทและสงสัยว่าใครกันที่ต่อสู้กับกุ้ยเต้า ทั้ง7คนหยุดอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งก้านธูปไม่จากนั้นมองหน้ากันเองเกิดบรรยากาศหดหู่และมีจิตสังหาร ขณะที่ทั้ง7คนครุ่นคิดจิ๋วตี้พูดขึ้นออกมาสหายเซียนเผ่าโบราณทั้ง3ข้ามีข้อแนะนำหลังจากพูดขึ้นมาซ่งเทียนและคนอื่นจึงมองข้ามไปอย่างเย็นเยียบ หากเราสู้กันคงไม่ได้ข้อสรุปในเร็ววันเรา4คนจะไม่ข้ามผ่านทะเลนี้ดังนั้นไม่จำเป็นต้องสู้ ทั้งหมดมาที่นี่เพื่อต้องการชมการต่อสู้แต่การต่อสู้จบลงไปแล้วและกฎที่นี่ก็ปั่นป่วนไปหมดตามการคำนวณของค่าพื้นที่บริเวณนี้จะพังทลายในอีกไม่กี่วัน ถึงตอนนั้นเราที่เหลือจะหมดโอกาสในการสำรวจรายละเอียดและรับชมการต่อสู้ ข้ามีวิชาหนึ่งและมั่นใจว่าหากเราทั้ง7คนร่วมมือกันจะสามารถย้อนเวลาได้ชั่วคราวจากนั้นสัมผัสวิญญาณของเราจะสามารถเข้าไปและรับชมการต่อสู้ด้วยตัวเองได้ พวกท่าน3คนคิดอย่างไรจิวตี้เอ่ยถาม หลังจิวตี้พูดจบวูเฟิงขบคิดและพูดขึ้นเช่นกันข้าแค่ต้องการเห็นการต่อสู้กันข้าไม่มีเจตนาอื่นและข้าขอสาบาน ข้าขอสาบานเช่นกัน เต้ายี่ลังเลเล็กน้อยพลางมองจิวตี้และวูเฟิงก่อนจะพยักหน้าส่วนชวงจือนางขบคิดและตกลง กลุ่มของซ่งเทียนมองหน้ากันเองหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยจึงยอมรับเช่นกันด้วยระดับบ่มเพาะแต่ละคนคำพูดจึงน่าเชื่อถือ ทั้งสามคนก็มีวิธีของตัวเองเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่กลัวว่าจิวตี้จะโกหก หลังจากผ่านไปครึ่งก้านธูปไม่ทั้ง7คนเตรียมตัวเรียบร้อยจิวตี้นำหินหยกออกมาและให้อีก6คนมองเข้าไปทุกคนสร้างผนึกและเริ่มร่ายวิชา แสงเจ็ดสายเปล่งประกายและล้อมรอบพื้นที่ต่อสู้ครู่ต่อมาจึงเกิดเสียงดังสนั่น พวกเขาค่อยๆเห็นร่างสองคนปรากฏขึ้นในแสงที่ห่อหุ้มพื้นที่ต่อสู้หนึ่งในนั้นคือกุ้ยเต้าซึ่งคลุมร่างอยู่ในหมอกอีกคนเป็นร่างพร่าเลือนแต่ทั้งเจ็ดจดจำกลิ่นไอได้ หวังหลิน เป็นเขาจริงๆ ทั้งเจ็ดคนตกตะลึงแต่สิ่งที่เห็นต่อมากลับทำให้อึ้งยิ่งกว่าและแทบไม่เชื่อกับตาตัวเอง พวกเขาเห็นวิชาของกุ้ยเต้าและก้าวย่ำสวรรค์ของหวังหลิน ในที่สุดได้เห็นหวังหลินชี้ออกไปจนเท้ายักย้ายพังทลายกุ้ยเต้าจากไปอย่างเงียบงัน รูปร่างของกุ้ยเต้าและเรื่องที่เขาพูดกับหวังหลินไม่ใช่สิ่งที่ทั้งเจ็ดคนจะเห็นหรือได้ยินได้แต่แค่นี้ก็ทำให้ทั้งเจ็ดคนหยุดหายใจได้แล้ว หลังจากเหตุการณ์จบลงทั้งเจ็ดคนจึงขบคิดอยู่นานเนื่องจากรู้ว่าแผ่นดินเซียนดาราในตอนนี้ต่างกันออกไป ผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราไม่ใช่กุ้ยเต้าอีกต่อไปแต่เป็นหวังหลิน เต้ายี่จิตใจสั่นเทาเขาคือมหาชั้นฟ้าแต่ก็รู้สึกกลัวความแข็งแกร่งของหวังหลินทำให้เขาแทบไม่อยากเชื่อ เป็นเขาหรือไม่ในความคิดของจิวตี้มีสายตาที่เคยมองจากท้องฟ้าเบื้องบนเมื่อ100 ปีก่อนตอนที่เหล่าวิญญาณ72ดวงอ้อนวอนสายตาคู่นั้นกลับมาวงเวียนอีกครั้ง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2067 หานางไม่เจอ ขณะที่จิวตี้และคนอื่นกำลังใช้วิชาลับเพื่อชมการต่อสู้หวังหลินก็มาถึงเผ่าเทพทางทิศเหนือเขามองแผ่นดินอันคุ้นเคยและสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึก หลายร้อยปีก่อนข้าจากที่นี่ไปและมุ่งหน้าไปยังเผ่าโบราณตอนนี้ข้ากลับมาแล้วหวังหลินถอนหายใจและกวาดสายตาแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณเข้าหา72แคว้นชั่วจังหวะนั้นสัมผัสวิญญาณจึงได้ปกคลุมทุกแคว้นได้ทั้งหมด หวังหลินค่อยๆผุดรอยยิ้มบนใบหน้าด้วยระดับบ่มเพาะก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถใช้วิธีที่ใช้อยู่เพื่อตามหาสหายเก่าได้เลย แต่ตอนนี้ในฐานะผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราเขาจึงทำได้ ระดับบ่มเพาะของโจยี่และฉิงชวงเพิ่มขึ้นน่าสงสัยว่าทั้งคู่เก็บยานั้นไว้หรือไม่หวังหลินกวาดสัมผัสวิญญาณไปแต่ไม่หยุดชะงัก รอยยิ้มหวังหลินกว้างขึ้นราวกับเห็นบางอย่างนี่มันซือถู อีกคนน่าจะเป็นปรมาจารย์หงซานหลังจากมาเกิดใหม่เขาก็ยังเหมือนเดิม โจลี่เด็กคนนี้ไม่ได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งการฝึกเซียนข้าไม่รู้ว่าที่ผ่านมาหลายร้อยปีนางได้เกิดใหม่ไปแล้วกี่ครั้งหวังหลินมองออกไปไกลด้วยสายตาอ่อนโยน ชือซานเขายอดเยี่ยมอยู่เสมอและมีระดับบ่มเพาะเก่งกล้าจากที่ดูตอนนี้เขาก็รวดเร็วมากแล้ว จงเฟยเจินผู้น่าสงสารจากโลกถ้ำที่ใช้ความโหดเหี้ยมของตัวเองปิดบังจิตใจอันเปราะบางที่นี่เขาก็ยังเหมือนเดิม นี่มันเฉินกงฮู่เขากลายเป็นเจ้าสำนักหวังหลินตกตะลึงเล็กน้อย นางคนนั้นคือผีเสื้อสีชาติใช่หรือไม่รอยนั่นไม่ผิดแน่ ชิงหลินเขาเลือกที่จะไม่บ่มเพาะและวงเวียนเกิดใหม่เหมือนคนธรรมดา ศิษย์พี่ชิงช่วยเอ๋สายตาหวังหลินแหลมคมยิ่งขึ้นและเพ่งสายตาไปทางทิศตะวันตกเขารู้สึกเหมือนชิงช่วยอยู่ที่นั่นแต่อักขระบนร่างกายเบาบางมากถ้าไม่ใช่เพราะระดับของหวังหลินสูงส่งกว่าเมื่อก่อนตอนนี้หวังหลินคงไม่สามารถตรวจจับได้ หากอักขระบนศิษย์พี่ฉิงช่วยเลือนหายไปหมดเช่นนั้นถึงข้าจะกวาดสัมผัสวินใส่ทุกคนก็คงไม่สามารถตามหาเจอได้โชคดีที่อักขระของเขายังอยู่ หวังหลินพึมพำพลางค้นหาทั่วแคว้น72แห่งในเผ่าเทพต่อไปเขาทำแบบเดียวกันในเผ่าโบราณแต่ก็ไม่เจอเบาะแสของสหายคนใด ในใจหวังหลินมีร่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกซับซ้อนเกินอธิบายเงานี้เป็นศิษย์ผู้มีนามว่าลี่เฉียนเหมย ไม่มีหวังหลินกวาดสัมผัสวิญญาณผ่าน72แคว้นทีละแห่งเขาเจอเกือบทุกคนยกเว้นนาง ยังไม่มีหวังหลินจำไม่ได้ว่าค้นหาไปแล้วกี่ครั้งเขาค้นต่อไปครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่เจอเบาะแสของลี่เฉียนเหมย เหมือนกับตอนที่เขาค้นในเผ่าโบราณเขาไม่เจอนางที่นั่นเช่นกัน ไม่มีเบาะแสเลยเป็นไปได้อย่างไรหวังหลินไม่อาจสงบจิตใจลงได้และระเบิดสัมผัสวิญญาณออกมาไม่เพียงแต่จะปกคลุมทั่วเผ่าเทพด้วยระดับบ่มเพาะของเขาตอนนี้สามารถปกคลุมได้ทั้งทะเลและเผ่าโบราณด้วยเช่นกัน เขาค้นอีกครั้งกวาดสัมผัสวิญญาณออกไปอีกครั้งแต่ก็ไม่เจอเบาะแสของลี่เฉียนเหมย หวังหลินหน้าซีดเขาไม่เจอนางไปได้อย่างไร เป็นไปได้ว่าระหว่างการเกิดใหม่นางอาจเจออุบัติเหตุหวังหลินรู้สึกตังหงิดอยู่ในใจเขาไม่มีทางลืมสตรีผู้มีนามว่าลี่เฉียนเหมยรวมถึงใบหน้าและแววตาอ่อนโยนของนาง นางมาที่แผ่นดินเซียนดาราก็เพื่อเขานางทิ้งพ่อตัวเองและมาที่นี่ตัวคนเดียวรอคอยชายผู้ที่นางรักออกมาตามหาและปลดปล่อยความทรงจำเป็นไปไม่ได้หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาตลอดทั้งวันสัมผัสวิญญาณกวาดไปทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเซียนดาราแต่ก็ไม่พบเขายังไม่ค้นพบอะไร หวังหลินเอามือกดทับหน้าอกและให้เกิดความเจ็บปวดเขามองท้องฟ้าและหัวเราะออกมาทว่าเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวต่อสวงสวรรค์ เจ้าให้ข้าได้เจอวิญญาณของลี่มู่หวานแต่ทำให้ข้าสูญเสียลี่เฉียนเหมยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาหรือสวรรค์กำลังกลั่นแกล้งข้า ข้าไม่เชื่อข้าจะตามหานางให้เจอหวังหลินคำรามใส่ท้องฟ้าดังสนั่นไปทั่วบริเวณ ด้วยการช่วยเหลือจากอาจารย์โอกาสเจอเรื่องผิดปกติถือว่าต่ำมากในเมื่อข้าหานางไม่เจอโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดคือนางฟื้นคืนความทรงจำเร็วกว่าศิษย์พี่ฉิงชุ่ยและอัครเลือนหายไปหวังหลินหลับตาหลังจากวิเคราะห์สถานการณ์เขาแทบจะมั่นใจขึ้นมาบ้างแล้ว พอหลับตาลงหวังหลินมองเห็นสตรีชุดขาวอย่างเลือนลาง นางมองมายังท้องฟ้าพร้อมกับน้ำตาไหลลงมาเป็นสาย นางจำเรื่องในชีวิตก่อนหน้าได้นานแล้วแต่ก็หลีกเลี่ยงเขาหรือบางทีนางไม่ต้องการเจอหวังหลิน ท้องฟ้าค่อยๆมืดมนลงพร้อมกับหวังหลินยืนอยู่ในอากาศและลืมตาขึ้นมาสายตาเผยความเศร้าและสับสนเขาขบคิดเงียบๆพลางก้าวเดินต่อและหายไปในความมืด เผ่าเทพแคว้นหยุนเต้าแห่งทิศตะวันตก ทางทิศเหนือของแคว้นแห่งนี้มีสำนักอยู่แห่งหนึ่งสำนักนี้ไม่ใหญ่มากและถือว่าเป็นสำนักขนาดเล็กในแคว้นหยุนเต้ายามเช้านี้มีศิษย์หลายคนกำลังบ่มเพาะอยู่ในสำนักภายในห้องลับหลังภูเขามีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ ชายผู้นี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและมีกลิ่นอายเย็นเยียบเขาสวมชุดสีดำพลางหลับตาบ่มเพาะรอบกายเต็มไปด้วยระลอกคลื่นแผ่กระจายออกมาจากร่างห่อหุ้มรอบบริเวณเผยระดับบ่มเพาะของเขาออกมาอยู่ในระดับสูงสุดของขั้น2และห่างจากขั้นที่3เพียงก้าวเดียว ในฐานะคนที่มีระดับบ่มเพาะรวดเร็วที่สุดในช่วงพันปีของสำนักเตาหลอมทองคำเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากเขามีตำแหน่งสูงในสำนักและได้รับการสั่งสอนจากหัวหน้าผู้อาวุโสเป็นการส่วนตัว ไม่เพียงแต่ระดับบ่มเพาะสูงส่งเขายังเป็นคนเด็ดเดี่ยวและโหดเหี้ยมถึงกับมีชื่อเสียงในแคว้นหยุนต้าว่าสังหารคนที่เพิ่งบรรลุขั้นที่3ได้จนทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันอีกหลายสำนัก โดยเฉพาะการต่อสู้ที่มีความรุนแรงมากของเซียนขั้นที่3ใครที่สู้กับเขามักจะตายด้วยน้ำมือเขาในสัดส่วน 9-10 ครั้ง การฆ่าสังหารเช่นนี้ทำให้เขากลายเป็นอันดับหนึ่งในหมู่รุ่นเยาว์แม้แต่ผู้อาวุโสทั่วไปยังตกตะลึงกับจิตสังหาร ชื่อเขาคือหวังชีชีที่แปลว่าหิน เขาเป็นเด็กกำพร้าและไม่รู้ว่าครอบครัวอยู่ไหนเขาถูกผู้อาวุโสเต่ารับมาเลี้ยงและเติบโตในสำนักสิ่งที่รู้คือเมื่อเขาฝึกฝนมักจะเห็นแผ่นหลังของร่างหนึ่งแผ่นหลังนี้ใหญ่มากและทำให้เขารู้สึกอบอุ่นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่สามารถมองเห็นหน้าตาของร่างนี้ได้ แรกเริ่มแม้แต่แผ่นหลังยังพร่ามัวและขณะที่ระดับบ่มเพาะของเขาเพิ่มขึ้นแผ่นหลังก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเขารู้สึกว่าหากสามารถบรรลุขั้นที่3ได้เขาก็จะเห็นร่างนี้ชัดเจน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงบ่มเพาะอย่างบ้าคลั่ง หวังฉีเสียงหนึ่งดังออกมาจากห้องลับจากนั้นลำแสงสายหนึ่งทะยานมาเบื้องหน้าเปลี่ยนกลายเป็นภาพมายารูปร่างชายชรา หวังฉีลืมตามองดูชายชราอย่างเคารพจากนั้นยืนขึ้นและโค้งคำนับ ขอทักทายหัวหน้าผู้อาวุโส เจ้ายังไม่ยอมเรียกข้าว่าอาจารย์ร่างในภาพมายาถึงกับขมวดคิ้วศิษย์ผู้นี้แปลกประหลาดยิ่งเขาต้องการรับเป็นศิษย์แต่หวังฉีมักจะเงียบและไม่ยอมรับเรื่องนี้ทำให้เขาไม่ค่อยมีความสุขนักแต่พอเวลาผ่านไประดับความเร็วการเพิ่มเพาะของหวังฉีทำให้เขายิ่งสนใจมากขึ้นเขาไม่สนเรื่องที่หวังฉีไม่ยอมรับเขาเป็นอาจารย์และสั่งสอนวิชาของตัวเองให้ ตอนนี้ผ่านมาได้แล้วหลายปีและทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์กระนั้นหวังฉีก็ไม่เคยเรียกเขาว่าอาจารย์เลยสักครั้ง หวังฉีเองก็ไม่รู้เหตุผลแต่เขามักจะรู้สึกมาเสมอว่าคนตรงหน้าไม่ใช่อาจารย์แต่ใครควรจะเป็นอาจารย์นั้นเขาก็สับสน ช่างมันเถอะเตรียมตัวให้พร้อมและมุ่งหน้าลงเขาในอีก3วันไปที่สำนักเต้าหยุนเพื่อส่งของขวัญแสดงความยินดีแทนข้าร่างมายาสายศีรษะและเลือนหายไป หวังฉีพยักหน้าอย่างเคารพหลังจากร่างหายไปแววตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนผ่านไปสักพักจึงถอนหายใจหลังจากกลับไปบ่มเพาะอีกครั้งพลันมีเสียงถอนหายใจหนึ่งดังออกมาจากด้านหลัง เสียงถอนหายใจเกิดขึ้นฉับพลันเกินไปและทำให้หวังฉีสั่นเทาแต่เขาไม่ได้หันกลับมาอย่างวู่วามเขารู้ว่าคนผู้นี้มาที่นี่โดยไม่ให้เขาหรืออาจารย์รู้ได้แบบนี้ต้องมีระดับบ่มเพาะสูงส่งยิ่ง หวังฉีพูดขึ้นอย่างตั้งใจท่านเป็นใคร บอกข้ามาว่าทำไมเจ้าถึงชื่อหวังฉีใครเป็นคนมอบชื่อนี้ให้เจ้าน้ำเสียงอ่อนโยนดังออกมาจากด้านหลังจากนั้นหวังฉีรู้สึกจิตใจสั่นไหวและรู้สึกคุ้นเคยยิ่งเหมือนเมื่อความทรงจำบางอย่างกำลังตื่นขึ้นเขาอดไม่ได้ที่จะสับสนแต่ก็ตอบคำถามโดยไม่รู้ตัว ข้ากำพร้าและข้าตั้งชื่อตัวเองข้ารู้สึกว่าข้าควรชื่อหวัง เกิดเป็นความเงียบลำดับต่อมาหวังฉีมีแววตาเปล่งประกายและใช้โอกาสนี้หันกลับไป เขาเห็นชายหนุ่มชุดขาวเรือนผมสีขาวผู้หนึ่งกำลังมองมาด้วยสายตาอ่อนโยนนี่คือสายตาของผู้อาวุโสที่กำลังมองศิษย์ตัวเอง เพียงเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของคนผู้นี้ร่างหวังฉีถึงกับสั่นเทาจิตใจตกอยู่ในความปั่นป่วนร่างในความฝันปรากฏขึ้นมาและค่อยๆทับซ้อนกับคนผู้นี้ ท่านแววตาสับสนรุนแรงยิ่งขึ้น หวังหลินถอนหายใจและชี้ไปที่หน้าผากหวังฉีเพียงเท่านี้จิตใจหวังฉีถึงกับสั่นสะท้านอย่างรุนแรงและเกิดเสียงดังปังความทรงจำพลันฟื้นคืนกลับมาทันที อาจารย์ฉือซานขอคารวะอาจารย์หยาดน้ำตาไหลลงจากดวงตาสองข้างพลางคุกเข่าให้หวังหลินโดยไม่ลังเลใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้น